แมงกอก สุกแล้วก็อ่า น้ำในกระบอกร้อนนะครับ เราก็จะอ่าใส่พวกผักลงไปนะครับผม เพื่อให้เขาสุกเร็วนะครับ นะครับ ก็ ทำความสะอาดล้างแล้วก็ผ่าครึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีอ่า ใบหรือว่าใบชะพูแล้วก็พวกต้นหอมผักชีลงไปนะครับ ใส่พวกอ่า แมงกอกลงไปก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่เกลือป่นแล้วก็พวกพริกแกงลงไปก่อนนะครับ เมนูหลามแมงกอกนะ อ่ะเดี๋ยวรอให้ พวกอ่า อ่านี่นะครับเดี๋ยวเราใส่แมงกอกลงไป อ่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักครู่นะครับรอให้เดือดเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจะใส่พวกผัก อ่าอีเลิศนะครับใส่พวกอ่า แมงกอกลงไปก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่เกลือป่นแล้วก็พวกพริกแกงลงไปก่อนนะครับ ใส่ อ่าใส่ใบส้ม เพื่อให้เขาสุกเร็วนะครับ นะครับก็ ทำความสะอาดล้างแล้วก็ผ่าครึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมีอ่า ใบ ใส่ อ่าใส่ใบส้มถุดิบที่เราจะ อ่าหลามกันในวันนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับน้ำในกระบอกไม้ไผ่ก็อ่าเริ่มที่จะร้อนแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะใส่พวกพริกแกงแล้วก็หอมผักชีแล้วก็อ่าพวกใบชะพูมาใส่นะครับเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ อ่านี่นะครับต้นหอมผักชีแล้วก็อ่าใบชะพูนะครับ ใส่เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ก็เดินลงมาจากอ่าบนสันเขาก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงครับก็มาถึงอ่าบริเวณ อ่าริมลำธารแล้วนะครับตอนนี้เราก็ มีเวลาประมาณสักอ่าบอกไม้ไผ่นะครับเพื่อหลามใส่กับแมงกอกเลยนะครับสำหรับหนอนไม้ไผ่นี่นะครับ ตอนนี้น้ำก็ ครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาต้นหอม ใส่ อ่าใส่ใบส้มหอมผักชีแล้วก็อ่าพวกใบชะพูมาใส่นะครับเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ นี่นะครับแล้วก็อ่า เกลือป่นนะครับแล้วก็มีพวกอ่านี่ครับพริกแกงนะครับพริกแกงแล้วก็อ่าตำมาจากบ้านแล้วนะครับแล้วก็ผสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกเครื่อง อ่าตอนนี้เวลาก็ประมาณอ่าบ่ายสามโมงนะครับเราก็เดี๋ยวเราจะแย่ลงไปแล้วก็ ตั้งทิ้งไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวเราก็ อ่าเดี๋ยวเราจะใส่มะกอกลงไป เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะครับ เพิ่มความกลมกล่อมของรสชาติอาหารนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะล้างกระบอก ไม้ไผ่กันก่อนนะครับอ่าเพื่อใช้เป็นภาชนะนะครับสำหรับหลามแมงกอกกันนะครับสำหรับลำก็เตรียมวัตถุดิบแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับที่เราจะใช้หลามกับอ่าแมงกอกวันนี้นะครับผมนี่ก็คือวัตถุดิบนะครับบอกไม้ไผ่นะครับเพื่อหลามใส่กับแมงกอกเลยนะครับสำหรับหนอนไม้ไผ่นี่นะครับ ตอนนี้น้ำก็ หอมผักชีแล้วก็อ่าพวกใบชะพูมาใส่นะครับเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ สองสามชั่วโมงนะครับก่อนที่จะค่ำนะครับเราก็เลยจะอ่ามาทำเมนูหลามแมงกอกกินกันนะครับเพราะว่าวันนี้ก็เดินป่ามาทั้งวันแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับเดี๋ยวเราป่าก็จะมีรสเปรี้ยวเหมือนกันนะครับก็จะมีรสชาติที่กลมกล่อมนะครับ เราก็จะมีพวกอ่าพริก พริกอ่อนนะครับ หรือลูกโดดนะครับแล้วก็มีอ่าพวกต้นหอมผักชีนะครับมีต้นหอมผักชีนะครับ อ่าแล้วก็อาจจะมีใส่เห็ดโคน อ่าดอกนึงครับได้มาดอกนึงนะครับ ที่เราจะใช้อ่ะ หลามกับพวกแมงกอกในวันนี้นะครับก็จะมีอ่านี่นะครับ ตัวแมงกอกนะครับก็ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ผ่าครึ่งเรียบร้อยนะครับข้างบางนะครับเวลาเราต้มแล้วก็จะร้อนเร็วนะครับเดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาอ่า น้ำไป ตั้งไฟไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราใส่แมงกอกลงไปใส่พวกอ่า แมงกอกลงไปก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะใส่เกลือป่นแล้วก็พวกพริกแกงลงไปก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะใส่ อ่าหนอนรสด่วนลงไปสักกำมือนึงนะครับไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในวัตถุดิบที่เราจะ อ่าหลามกันในวันนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับน้ำในกระบอกไม้ไผ่ก็อ่าเริ่มที่จะร้อนแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะใส่พวกพริกแกงแล้วก็ก็เตรียมวัตถุดิบแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอ่ามีอะไรมั่งนะครับที่เราจะใช้หลามกับอ่าแมงกอกวันนี้นะครับผมนี่ก็คือวัตถุดิบนะครับนี่นะครับแล้วก็อ่า เกลือป่นนะครับแล้วก็มีพวกอ่านี่นะครับพริกแกงนะครับพริกแกงแล้วก็อ่าตำมาจากบ้านแล้วนะครับแล้วก็ผสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเครื่อง แมงกอกช่วงนี้ก็ ค่อนข้างที่จะมันแล้วนะครับนี่นะครับก็ มันของเขาก็จะเป็นสีขาวนะครับตามตัวเขานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้เดี๋ยวเราจะแหย่ลงไปแล้วก็ ตั้งทิ้งไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะพักกันตรงนี้นะครับบริเวณอ่า น้ำตกเล็กๆนะครับตาดตรงนี้นะวัตถุดิบที่เราจะ อ่าหลามกันในวันนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับน้ำในกระบอกไม้ไผ่ก็อ่าเริ่มที่จะร้อนแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะใส่พวกพริกแกงแล้วก็ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้เพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะครับให้รสเปรี้ยวนะครับสำหรับใบส้มปล่อยนะครับ แต่เราจะใส่น้อยๆนะเราจะใช้ มะกอกป่าแทนนะครับนี่นะครับมะกอกใส่พวก แมงกอกลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือป่นแล้วก็พวกพริกแกงลงไปก่อนนะครับ ป่าก็จะมีรสเปรี้ยวเหมือนกันนะครับก็จะมีรสชาติที่กลมกล่อมนะครับ เราก็จะมีพวกอ่าพริก พริกอ่อนนะครับ หรือลูกโดดนะครับแล้วก็แมงกอกช่วงนี้ก็ ค่อนข้างที่จะมันแล้วนะครับนี่นะครับก็ มันของเขาก็จะเป็นสีขาวนะครับตามตัวเขานะครับ เดี๋ยวรอให้ พวกอ่า อีเลือดหรือใบชะพูนะครับเพื่อเพิ่มความหอมนิดนึงนะครับก็มีอ่าใบส้มปล่อยนะครับ แมงกอก สุกแล้วก็อ่า น้ำในกระบอกร้อนนะครับเราก็จะอ่าใส่พวกผักลงไปนะครับผม นี่นะครับแล้วก็อ่า เกลือป่นนะครับแล้วก็มีพวกอ่านี่ครับพริกแกงนะครับพริกแกงแล้วก็อ่าตำมาจากบ้านแล้วนะครับแล้วก็ผสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกเครื่องหอมผักชีแล้วก็อ่าพวกใบชะพูมาใส่นะครับเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ไม้นะครับ ใช้ไม้อ่าเล็กๆนะครับเพื่อแหย่ลงไปนะครับ บางทีอ่าพวก พริกแกงพวกอะไรอาจจะค้างติดอ่าบ้อง อ่านะครับต้นหอมผักชีแล้วก็อ่าใบชะพูนะครับ ใส่เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ เวลาเรากินแล้วก็จะมีอาการชาลิ้นนะครับทำให้ลิ้นชานะครับนี่นะครับเราเราจะใส่ลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติของอาหารนะครับ